สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูจิ๊บในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ในแหล่งที่อยู่หนึ่งจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งไม่มีชีวิต เพื่อการดำรงชีวิตในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันค่ะ ก็คือกลุ่มที่1ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4กลุ่มด้วยกันค่ะ ก็คือกลุ่มที่1ความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือบริเวณป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชต่างๆ ส่วนบนต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ เช่น เสืออาศัยอยู่ในป่า ผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้ค่ะ และก็กระรอกเจาะโพรงอาศัยในต้นไม้ค่ะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหารนะคะ ซึ่งแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะมีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติค่ะ เช่น นกกินปลาเป็นอาหารค่ะ เสือกินกวางเป็นอาหารค่ะ และก็กบกินตั๊กแตนเป็นอาหารค่ะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัยนะคะ สัตว์บางชนิดอาศัยแหล่งที่อยู่เป็นแหล่งหลบภัยจากพวกศัตรูค่ะ เช่น ปลาการ์ตูนซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเล ปะการังเป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำค่ะ แล้วก็ป่ารกทึบนะคะ เป็นที่หลบภัยของสัตว์ป่าค่ะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ จะต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ โดยอาศัยสิ่งแวดล้อมในการสืบพันธุ์และก็เลี้ยงดูลูกอ่อน จนเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ตัวอย่างเช่น นกนะคะจะทำรังบนต้นไม้เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อนค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันค่ะ ก็คือข้อที่1นะคะ ก็คือแสงค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาหารของพืช จะช่วยทำให้พืชนะคะเจริญเติบโตขึ้น นอกจากนี้แสงยังมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของสัตว์ค่ะ เช่น สัตว์บางชนิดนะคะ จะหาอาหารเวลากลางวัน สัตว์บางชนิดจะหาอาหารเป็นเวลากลางคืนค่ะ ข้อที่2นะคะ อากาศเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยเฉพาะแก๊สออกซิเจนนะคะ จะช่วยในการหายใจของคนและก็สัตว์ค่ะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเป็นปัจจัยในการสร้างอาหารของพืชค่ะ 3อุณหภูมินะคะ เป็นปัจจัยสำคัญต่อโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแต่ละพื้นที่นะคะ ถ้าอุณหภูมิต่ำสัตว์บริเวณนั้นนะคะ จะมีขนหนาเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แต่ถ้ามีอุณหภูมิสูง สัตว์บริเวณนั้นนะคะ จะมีขนสั้นเพื่อระบายความร้อนในร่างกายค่ะ ข้อ 4 นะคะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ อาจจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยหรือแหล่งอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตค่ะ สำหรับข้อที่ 5 นะคะ ดินและก็แร่ธาตุค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช เพราะเป็นแหล่งแร่ธาตุที่สำคัญของพืช แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารของสัตว์บางชนิดค่ะ สำหรับวันนี้ครูจิ๊บก็ขอให้เด็กๆเรียนกันอย่างมีความสุข เจอกันคลิปหน้าค่ะ
She's got a body like a coke.